สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะครับวันนี้มาลุยกันในวัน OTC อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ OTC นี่จะเป็น OTC สุดท้ายละของเดือนนี้นะครับน่าจะเป็นการเทรดครั้งสุดท้ายในเดือนนี้ของผมละนะครับเพราะว่า จริงๆน่าจะครบตามเป้าละนะครับก็น่าจะเป็นการเทรดวันสุดท้ายละนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันสำหรับ OTC วันนี้กันนะครับตื่นเช้าๆกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับวัน OTC นะครับ วันนี้ OTC ผมว่าค่อนข้างที่จะวิ่งไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเปิดมาแล้วมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับ OTC เช้านี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาตีแนวกันเลยดีกว่านะครับเป้าหมายวันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับชนะสองไม้ติดหยุดนะครับเทรดไม่เกินห้าไม้นะครับแล้วก็ ขนาดไม้ของวันนี้ เพิ่มมาเป็นที่เจ็ดสิบเหรียญละนะครับ เพิ่มมาตามขนาดพอร์ตเมื่อตอนต้นเดือนนะครับตอนต้นเดือนเราเริ่มกันที่ขนาดไม้ที่ห้าสิบเหรียญนะครับก็ตอนนี้ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ อี ยู นี่เทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับแต่ผมยังหาแนวต้านไม่เจอนะครับ จี ยู ก็ ไม่ชัดนะครับ ยู ซี น่าสนนะครับเทรนลงชัดเจน อี จี น่าสนนะครับกลับตัวนะครับ แต่กลับตัวแนวนี้มาแล้วก็มาเจอ นะครับตรงนี้มีแนวต้านเก่านะครับ มีต้านเก่าซึ่งเป็นรับใหม่ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแต่เผอิญแท่งเนี้ยเขากระโดดมาเปิดในแนวนิดนึงนะครับทำให้การเข้าออเดอร์ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับเสี่ยงถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้นะเพราะเป็น OTC นะครับแต่ถามว่าเสี่ยงไหมค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับแต่เทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ คู่ ยู ซี ยังเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนนะครับหลุดทุกแนวมาละนะครับทีนี้เดี๋ยว มันต้องขึ้นไปทดสอบแนวรับ ก่อนนะครับเขาต้องขึ้นไปทดสอบแนวรับเก่าก่อนเดี๋ยวผมจะตีแนวรับเก่าให้ดูหนึ่งแนวนะครับกราฟวิ่งเป็นเทรนนะครับวิ่งเป็นเทรนลงเพราะฉะนั้น ทำ new high new low ใหม่นะครับ high ต่ำลง low ต่ำลงสุดท้ายแล้วเขาต้องขึ้นไปทดสอบนะครับขึ้นไปทดสอบอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำ ทำเทรนลงต่อนะครับ อ่าแท่งนี้ก็ขึ้นจริงๆด้วยนะครับเปิดกระโดดลงมา เปิดกลางน้ำ นะครับ แท่งนี้ยังอยู่กลางแนวกลางน้ำอยู่นะครับปล่อยผ่านนะครับ โห กลับตัวสวยเลยนะครับเปิดมาไม่ทันนะครับกลับตัวมีแกลบกระโดดด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรปล่อยผ่านนะครับแนวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ คู่นี้ คู่อื่นยังไม่ชัดนะฮะ เอ ซี โอ้ เอ ซี ยิ่งน่ากลัว เอ ซี กับ จี ยู นี่น่ากลัวสุดนะครับ แต่ จี ยู ยังพอเห็นแนวนะครับ ผม calibrate แนวตรง doji นะครับ อืม กราฟค่อนข้างเล่นกับแนวนะ แต่แนวค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าออเดอร์ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับ ถ้ายกตัวขึ้นไปนี่มีโอกาส แนวนี้น่าสนนะฮะ เดี๋ยวผมขอตี trend line ระยะสั้นไว้ก่อนนะครับ โอเค นะครับ ขึ้นไปเจอแนวรับเก่านะครับ ซึ่งแนวรับเก่านะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่ เป็นโซนแรงขาย ซึ่งค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มีเส้น grid ด้วยนะครับ หนึ่งเส้นต้องรอนะครับ ถ้ากราฟยกตัวขึ้นไปแล้วมี reject ชัดๆ ยกตัวขึ้นไปแล้วครับ ขอ reject นิดนึงนะครับ โอเค ถึง trend line นะครับ โอ้โห แต่กดติดได้น่ากลัวมากนะครับ กดตรง trend line กับ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ มาติดไกลมาก ออเดอร์นี้ต้องลุ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอส เอ็ม เอ ห้า กับ trend line กับเส้น grid จะช่วยให้รอดหรือเปล่านะครับ ติดค่อนข้าง delay มาติดค่อนข้างที่จะไกลแนวนะครับ ไกลจุดที่กดมากๆ ก็มันลุ้นเอานะครับ ว่ารอดหรือเปล่า กลัวพุ่งจังเลย ห้า วิสุดท้าย โอเค ไม่พุ่งนะฮะ ไม่พุ่งนะครับ กดตรง trend line มาติดใต้แนวไกลมากนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการหลุดแนวรับลงมานะครับ หลุดแนวรับลงมาแล้วก็มี trend line ระยะสั้นช่วย มี เอส เอ็ม เอ ห้า บ่งบอกว่ากำลังกลับตัวเป็นเทรนขาลงนะครับ มีเส้น grid ช่วยนะครับ ก็แท่งแดงก่อนหน้าเป็นแท่งแดงค่อนข้างที่จะมีแรงขายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ซื้อลงต่อตามเทรนไปนะครับ ตามเทรนไปนะครับ ถือว่าค่อนข้างเคารพแนวนะครับ แต่ผมว่าเช้านี้กราฟค่อนข้าง delay นะครับ delay โห delay แบบเมื่อกี้นี้เสียวมากนะครับ delay มาติดค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ยังดีนะที่ยัง win โห ถ้าไปปิดชิด เอส เอ็ม เอ ห้า นี่อาจจะมีหัวร้อนนิดๆนะฮะ ไม้แรกผ่านไปนะครับ ไม้แรกผ่านไป โอเคนะครับ ต่อไปเราไปลุยกันออเดอร์ที่สองนะครับ ถ้าอีกออเดอร์หนึ่งก็จบงานนะครับ จะมาดูว่าวันนี้จะจบงานเร็วหรือเปล่านะครับ หรือจะต้องไปต่อในไม้ถึงไม้ที่ห้าหรือเปล่า โอเค ไม้แรก win แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม้ที่สองต้องเน้นเน้นนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับ OTC อย่าอยู่นานนะครับ อย่าอยู่นานนะครับ เข้าให้ไวออกให้ไวนะครับ เข้าให้ไวออกให้ไวนะครับ อืม ยู ซี อืม ตอนนี้แนวยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ตรงนี้มีแนวต้านหนึ่งแนวนะฮะ แนวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ ค่อนข้างจะแข็งแรง โอเค ต้องดูว่ากราฟเขาขึ้นไปแล้วเป็นยังไง อ่ะ มีเส้นกริดอยู่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยวผมตีเส้นกริดไว้ให้ เส้นกริดอยู่ตรงนี้หนึ่งเส้นนะ แต่ตอนนี้กราฟค่อนข้างที่จะยังห่างแนวไปหน่อยนะครับ ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะครับ ตรงนี้มีแนวต้านนะ ตรงนี้มีแนวต้านหนึ่งแนว โอเค แนวนี้น่าจะค่อนข้างที่จะแข็งแรง ต้องดูก่อนนะครับ ตีแนวแล้วก็รอนะครับ รอกราฟเขาจะเป็นคนบอกเราเองว่าเขาเล่นกับแนวที่เราตีหรือเปล่านะครับ เรามีหน้าที่คาดการณ์นะครับ คาดการณ์ไปก็ตีแนวไปเรื่อยๆนะครับ กราฟหลุดแนวรับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตีแนวรับก่อนนะครับ กราฟเมื่อหลุดแนวรับมานะครับ ทำ new low ละเขาต้องวิ่งขึ้นไปหานะครับ ทำ high อีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นเขาต้องวิ่งขึ้นไปหาแนวรับเก่านะครับ ซึ่งเขาต้องทำตัวเป็น new high นะครับ เพราะฉะนั้นตีแนวรับเก่าไว้ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะวิ่งขึ้นไปนะครับ พอวิ่งขึ้นไปแล้วเราก็ต้องรอดูว่าเขาทำปฏิกิริยายังไงกับแนวบ้างนะครับตอนนี้กราฟยังกราฟชุดนี้หลุดแนวรับลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ รอเขาขึ้นไปทดสอบก่อนนะครับชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ขึ้นไปหาแนวต้านนะครับ ผมว่าแนวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ calibrate ด้วย doji นะครับ เดี๋ยวลบเส้น grid ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูปัจจุบันกันว่าเป็นยังไง โอเค น่าสนนะครับ ถ้าเขาต้องยกตัวขึ้นไปสูงๆนิดนึงนะครับ ออเดอร์นี้ถ้าจะได้เขาต้องขึ้นไปหาปลายไส้แล้วมี reject นะครับ จะค่อนข้างที่จะดีนะครับ ขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าแค่นี้ยังไม่กล้ากดนะ ผมกลัวเขาทะลุแบบพรวดขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องมี reject นิดหนึ่งนะครับ ทิ้งไส้มี reject อันนี้น่าสนนะครับ แต่ถ้าแนวอื่นตรงนี้กลับตัวไปละ คู่ เอ็น ยู อืม เอ ซี ขึ้นไปหาแนวต้านอีกแนวหนึ่งนะครับ แนวมันค่อนข้างซ้อนนะครับ ผมจะยังไม่ตี แต่คู่นี้น่าสนนะฮะ คู่ อี จี นะครับ เดี๋ยวผมขยับคู่ไหนที่น่าสน เดี๋ยวผมจะขยับไว้ข้างหน้า แท่งนี้ปิดใต้แนวนะ เอ๊ะ โอเค กลางแนวกลางน้ำแบบนี้ไม่เล่นนะฮะ ปล่อยผ่าน คู่อื่นยังไม่ ชัดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตามเก็บแนวรับนะครับตามเก็บแนวรับเก่าก่อนนะครับ ต้องรอให้เขาหลุดแนวรับจริงๆนะครับหลุดแนวรับแล้วก็ ถ้าจะตามเทรนนะครับหลุดแนวรับแล้วก็ตามเทรนไปนะครับ โอเคเดี๋ยวตีตรงนี้เป็นเส้น grid นะฮะ คู่ เอ็น ยู ยังไม่ แนวมันค่อนข้างที่จะซ้อนนิดนึงนะฮะ อี จี น่าสนนะมีเส้น grid อยู่ตรงในแนวหนึ่งเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนวนี้น่าสนนะฮะหลุดแนวรับมาแล้ว นะครับต้องรอต้องรอนะครับ อี จี ต้องรอ อืม ตอนนี้มีหน้ารออยู่สามคู่นะฮะ สองสามคู่ โอ้คู่นี้มีแกปกระโดดนะ น่าสนถ้ายกตัวขึ้นไปถึงนะฮะ นี่อีกแท่งหนึ่งถ้ายกตัวขึ้นไป ผมว่าคู่นี้น่าสนกว่านะฮะ ถ้ายกตัวขึ้นไปถึงเส้น grid กับ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ แท่งนี้เสียดายมีแกปกระโดดนะ ถ้าไม่มีแกปกระโดดนี่ผมน่าจะกดลงได้เนี่ย ติดเส้น grid ด้วยแต่ไม่เอาดีกว่านะครับ นี่ คู่นี้น่าสนนะฮะคู่นี้น่าสน ถ้าแท่งเขียวไม่ผ่าน trend line นะฮะ ถ้าแท่งเขียวไม่ผ่าน trend line มีโอกาสนะต้องดูก่อนนะฮะ โอเคมีเส้น grid อยู่หนึ่งเส้นนะฮะแล้วก็ ถ้าแท่งนี้ไม่ผ่านนะ เดี๋ยวผมตีเส้น ตีเส้น grid ให้หนึ่งเส้นตรงนี้นะครับถ้าแท่งเขียวไม่ผ่านเส้น grid นะ โอเคมีแกปกระโดดน่าสนนะฮะ ขอขึ้นไป reject ชัดๆนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ไหวละ คู่อื่นไม่ไหว อืมคู่อื่นยังไม่ไหวนะฮะ ยู ซี ก็ค่อนข้างที่จะห่างแนวไปนิดนึงนะครับรอก่อนรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาตามเก็บเส้นกิจ <laughs> เริ่มมาเริ่มมาเก็บแนวย่อยละ ไม่เป็นไรเก็บไปก่อนนะครับ ตีไว้ก่อนนะครับตีไว้ก่อนรอแท่งเทียนเขาว่าจะเล่นกับเส้น grid หรือเปล่านะครับถ้าถ้าเล่นกับเส้น grid ก็มีโอกาสเข้าออเดอร์นะครับเพราะว่า เอส เอ็ม เอ ห้ากำลังบอกว่าเป็นเทรนขาลงด้วยนะครับ ตรงนี้น่าสนนะฮะ ตรงเส้น grid กับ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ trend line ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีแรงขายนะถ้ายกตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง น่ากดได้นะครับ เอ่อ เงื่อนไขเขาบอกเราทุกอย่างละ เอส เอ็ม เอ ห้า บอกเป็นเทรนขาลงมีเส้น grid นะครับ trend line ก็บอกว่าเป็นเทรนขาลง reject ชัดๆนิดนึงนะครับ โอเค มี reject นะฮะ โอเค อืม อันนี้ delay ขึ้นไปติดข้างบนนะ ผมคิดว่า น่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ delay แบบนี้ผมผมว่าโอเคนะครับ กดลงแต่ delay ไปติดด้านบนนะครับ กราฟเขากระชากขึ้นไปติดด้านบนพอดี แต่ก็ต้อง เอ่อวิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับ ว่าถ้ากราฟ delay เขาขึ้นไปติดด้านบนก็แสดงว่าเขามีแรงซื้อเยอะ เห็นไหมครับ เขามีแรงซื้อเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอมาลุ้นกันดูว่า ไอ้ที่ได้ราคาดีเนี่ยกับแรงซื้อเยอะเนี่ยอันไหนจะ win นะครับ กระชากไหม อื้อหือ นิดเดียวจริงๆนะครับ นิดเดียวจริงๆ ผมกลัวจริงๆ OTC เนี่ยช่วง ห้า วิสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบแท่งเนี่ยมันชอบกระชากนะครับ ต้องดูว่ามันกระชากไปทางไหน นะครับ ดีดีที่แท่งนี้วิสุดท้ายเขากระชากลงนะครับ กระชากลงแบบนี้ก็รอดตัวไปนะครับ ถ้ากระชากขึ้นก็แพ้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ win ไป สอง ไม้ติดนะครับ win ไป สอง ไม้ติดก็ถือว่าปิดเดือนได้สวย จบงานได้สวยนะครับ จบงานที่ สอง ไม้ติดได้มา ร้อย กว่าเหรียญนะครับ ก็ถือว่าพอละนะครับสำหรับเป้าวันละร้อยของผมนะครับ วันละร้อยอาจจะ พอละนะครับ ถือว่าพอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ เดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดู การเทรดของเดือนนี้แล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะก็สำหรับเดือนนี้นะครับ ของเดือนสิงหาเนาะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า โอเค ไปที่ Option นะครับ อ่ะสำหรับของเดือนนี้ก็ จบไปที่ประมาณ สองพัน กว่าเหรียญนะครับ สองพัน กว่าเหรียญนะครับ อันนี้ Option แล้วก็เดี๋ยวไปดูดิจิตอล นะครับ ดิจิตอลก็จบไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหรียญในดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลจบที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหรียญ นะครับ Option จบไปที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จบงานไปที่ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองพัน กว่าเหรียญนะครับ ทุนตั้งต้นผมตอนต้นเดือนนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน เหรียญนะครับ ห้าพัน เหรียญกดไม้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดนะครับ ใช้ความเสี่ยงต่ำที่สุดกดไม้ละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ take profit หรือว่ากำไรที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ เหรียญนะครับกำไรวันละ ห้าสิบ เหรียญนะครับออกไม้ไม้ละ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็ทำกำไรมาเรื่อยๆนะครับจนผมว่าตอนนี้ก็กำไรน่าจะตกอยู่เกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเอ้ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับถือว่าโตค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้น จาก ห้าพัน เหรียญเมื่อเดือนก่อนที่เป็นกำไรเมื่อเดือนก่อนเอามาทำทุนเดือนนี้นะครับแล้วก็ทุนเพิ่มมาอีก สองพัน กว่าเหรียญนะครับเพราะฉะนั้น เดือนนี้ถือว่า ได้กำไรค่อนข้างที่จะถ้าถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์นะครับกำไรค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ โอเคนะครับก็ ไม่น้อยๆนะครับเดินตามแผนเดินตามระบบเดินตามวินัยไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติ win rate เราได้นะครับเทคนิคเราได้ win rate เราได้วินัยเราได้ผมว่าสุดท้ายแล้วยังไงพอร์ตเราปิดบวกแน่นอนนะครับจบบวกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามอย่างมันต้องไปด้วยกันนะครับเทคนิคดีนะครับ วินัยดีบริหารดี นะครับอารมณ์ นะครับเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นผมยังให้ความสำคัญกับเรื่องวินัยเรื่องอารมณ์การบริหารพอร์ตค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเรามีทุกอย่างในการบริหารที่ดีแล้วเนี่ยนะครับเราจะ มีกำไรแน่นอนนะครับ เนาะเพราะงั้นฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้สองออเดอร์นะครับในวัน OTC นะครับเป็นสองออเดอร์ในในการจบงานของเดือนนี้ของผมนะครับเพราะฉะนั้นเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับค่อยว่ากันใหม่ว่าจะ เริ่มต้นด้วยทุนเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเซตระบบกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับมือใหม่ท่านไหนที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด IQ Option นะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์สมัครเปิดบัญชีเทรด IQ Option ให้ มือใหม่ทุกคนนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะครับในเดือนหน้าเดี๋ยวช่วงนี้ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับขอไปพักผ่อนก่อนแล้วก็เดือนหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะครับทั้งในกลุ่มออนไลน์นะครับหรือในคอร์สต่างๆที่มีอยู่นะครับมาเจอกันในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีครับ